สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินจะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอนะคะที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือทำยังไงให้มีภาพข้างหลัง แล้วก็มีคลิปวิดีโอเราโผล่มานะคะและก่อนอื่นนะคะ เราก็เริ่มโปรเจกต์ก่อนเลยนะคะ สมมติว่าวันนี้เราอยากได้รูป หุ่นสวยๆอย่างนี้นะคะ เราก็เพิ่มเข้าไปในวิดีโอใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดจิ้มตรงคำว่าภาพซ้อนค่ะทุกคน แล้วก็เพิ่ม overlay ค่ะ เราก็เพิ่มเป็นวิดีโอนะคะ นี่นะคะ สมมติว่าเราเพิ่มวิดีโอนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะรอเวลาโหลดสักครู่นะคะ ถ้าวิดีโอมันมีความ เขาเรียกว่า ความยาว หรือว่าปริมาณอะไรเยอะแค่ไหนมันก็จะโหลดตามนั้นเลยนะคะ พอเราโหลดไปใช่ไหมคะ ตอนนี้มันก็จะแบบทับซ้อนกันไม่สวยแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็แค่ไปจิ้มตรงรูปวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็ไปตรงคำว่าลบ บี จี ออกค่ะ ลบออกโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ติ๊กถูกแบบนี้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถเป็นคนที่โผล่วิดีโอแล้วไปพูดกับภาพบรรยายตางๆได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
รู้ไหมว่าถ้าเกิดแค่ได้รับ่ความรักได้รับการกอด
ใครที่สนใจนะคะ อยากเรียนออนไลน์เพิ่มเติม หรืออยากเป็นตัวแทนกับพวกเรานะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย มีความรู้เยอะแยะอัปเดตอีกมากมาย เรียนบุฟเฟ่จับมือทำจนกว่าจะเป็นนะคะ มีสินค้าให้ทำตลาด สองร้อย กว่ารายการ ไม่ต้องสต็อกสินค้า มาเป็นทีมเดียวกันนะคะ
ได้รับการกอด